สวัสดีครับทุกท่านขณะนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ก็วันนี้เนี่ยมีงานพุทธาภิเษกนะครับยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับถือว่าครั้งแรกเลยนะครับของประเทศสิงคโปร์นะครับจัดโดยวัดไทยในสิงคโปร์นะครับหรือ ที่เราจะมาวันนี้นะครับก็คือวัดอนันต์เมธยารามนะครับที่สิงคโปร์นะครับเดี๋ยวเราจะ พาท่านเนี่ยนะครับเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดนะครับแล้วก็ไปกราบท่านเจ้าคุณเหรียญนะครับหรือพระปัญญาธรรมวิเทศนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของผมนะครับซึ่งท่านได้เชิญมานะครับในงานครั้งนี้นะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยท่านได้นิมนต์พระสงฆ์ไทยนะครับแล้วก็ครูบานะครับมารวมทั้งสิ้นนะครับ49รูปนะครับก็จะเป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับของวัดอนันต์เมธยารามนะครับยังไงก็อยากให้ทุกท่านนะครับ มารับชมไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เนี่ยพิธีพุทธาภิเษกพระนาคปกนะครับก็จะได้ ร่มเย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเดี๋ยวเราไปถามที่มาที่ไปนะครับของวัดอนันต์เมตยารามนะครับกับท่าน เจ้าคุณเหรียญกันนะครับท่านเป็นรองเจ้าวาดวัดนะครับส่วนท่านเจ้าวาดนะครับท่านก็95พรรษาแล้วก็ ไม่สะดวกนะครับที่จะให้สัมภาษณ์ก็เลยจะเป็นท่านเจ้าคุณเหรียญนะครับดูแลแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
MPP Accessory อุปกรณ์เสริมมือถือสายพันธุ์ไทยแท้ 063-379-1111 086-998-6899 จัดจำหน่ายโดยเจ๊จูเสือป่า
กราบนมัสการนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดอนันต์เมธยารามนะครับ ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ อยู่กับท่านเจ้าคุณเหรียญนะครับ พระ
รองเจ้าวาด
รองเจ้าวาดนะครับ ที่วัดอนันต์เมตยารามนะครับ
โอเค เจริญพร และก็สวัสดี ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย และก็ ท่านพระเถราเถระ ทุกรูปที่มาเยี่ยมวัดอานันต์ ก่อนอื่นนี้ก็อยากจะขอแนะนำตัว อาตมาภาพกับผม เจ้าคุณเหรียญหรือพระปัญญาธรรมวิเทศ รองเจ้าวาดวัดอนันต์เมตยาราม และเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศสิงคโปร์
สาธุครับ อาจารย์ขออนุญาตเรียกเจ้าคุณเหรียญนะครับ วันนี้เนี่ยมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ
พระ
พระนาคปกนะครับ ของวัดอนันต์เมตยารามนะครับ อาจารย์ได้นิมนต์พระเถรานุเถระเกจิอาจารย์เนี่ยเยอะไหมเหรอครับ แล้วก็มีท่านใดบ้างครับที่มาครับ
ขอเจริญพรก็ คือก็ขอเล่าประวัติสักนิดหนึ่งว่าในการที่ จัดพุทธาภิเษกขึ้นในครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นครั้งแรก ในสิงคโปร์ อันนี้ก็เหตุผลที่ได้จัดพุทธาภิเษกขึ้นก็คือว่า มีความต้องตั้งใจที่จะไปสร้างพระนาคปก ที่ วัด ดอยผาตั้ง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย โดยที่พระนาคปกสูง 16 เมตร กว้าง 38 เมตร เพื่อที่จะเป็นที่สักการะบูชาสำหรับพวกของพวกชาวเขาก็ชาวไทยเราที่ไป เที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนในช่วงของไฮซีชั่น ทีนี้ก็เลย <coughs> มีความคิดว่า พระนาคปรกเนี่ยเป็นพระที่ แสดงออกช่วงพระพุทธเจ้าของเราได้ บำเพ็ญทุกกิริยาและก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ต้นโพพระองค์ได้นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพ7 วันหลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็เสด็จออกจากใต้ต้นโพไปนั่งสมาธิอยู่กลางแจ้ง ก็ทำให้ฝนตกหนักแล้วก็ ด้วยอาศัยบุญบารมีที่พระองค์ได้บำเพ็ญมา ทำให้พญานาคมุจลินเนี่ยขึ้นมาทำเป็นที่กำบังให้กับพระองค์ และทีนี้เหตุผลเพราะอะไรที่ว่านั้นถึงทำนาคปรกก็คือว่า เพื่อที่จะให้อยู่เย็นเป็นสุขเพราะว่าพระนาคปรกเนี่ยมีความรู้สึกว่า ถ้าเราได้บูชาแล้วเนี่ยเราจะมี ที่เรามีใจมั่นคงและใจสงบนะซึ่งมันเป็นการที่ประสบขึ้นกับอาตมาเอง ฉะนั้นในการทำพิธีครั้งนี้ก็ได้กราบอาราธนา ครูบาจากเชียงใหม่ ก็มี ครูบา ชัยยาปัทวี แล้วก็ครูบา ดอนจันทร์ครูบา ธรรมรังสี ซึ่งสามครูบา มาทำเป็นนั่งปรก เพ่งกสิณแผ่เมตตา และที่สำคัญที่สุดก็คือได้กราบอาราธนานิมนต์ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนีเจ้าคณะจังหวัดกทมกรรมการมหาเถรสมาคมมาเป็นประธานในการจุดเทียนชัย และก็มานั่งปรกแผ่เมตตา การที่นิมนต์ครั้งนี้ก็คือนิมนต์พระเถระทั่วประเทศ และก็ได้นิมนต์เจ้าคุณพระราชวิเทศปัญญาคุณ จากวัดพุทธประทีปประเทศอังกฤษ ได้มานั่งปรกแล้วก็แผ่เมตตา และก็นิมนต์ท่านเจ้าคุณ ต่างๆแล้วก็ พระเถรานุเถระรวมทั้งหมดที่พระนิมนต์มานั้น49 รูปในครั้งนี้ เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลและก็เพื่อที่จะเป็น ความโชคดี ให้ทุกคนมีความสุขความเจริญถ้าใครได้ นำบูในได้บูชาพระนาคปรกเนี่ยไปบูชาแล้วก็ไป สักการะก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิต
สาธุครับแล้วอาจารย์ช่วย อาจารย์เจ้าคุณช่วยเล่าประวัติวัดโดยสังเขปได้ไหมครับเกี่ยวกับวัดอนันต์ครับ
ว่าอนันต์นี้ตั้ง ก็คือ ตั้งในปี 1918 มาถึงทุกวันนี้ก็106 ปีแล้วนะ106 ปีแล้วก็คือ2461นะก็คือหลวงพ่อหงเนี่ย เป็นคนสุรินทร์และท่านก็ได้เดินทางมาแล้วมาพักอยู่ที่ปีนัง สมัยก่อนนั้นระหว่างสิงคโปร์กับประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศเดียวกัน ท่านมาถึงนี่ก็สมัยก่อนวัดเถรวาทพระพุทธศาสนาเถรวาทในสิงคโปร์ไม่มีนะ แล้วก็ในตอนนั้นก็คือพระบาทสมเด็จ พระปิยมหาราชเนี่ยพระองค์เสด็จจาก ยุโรปแล้วก็มาแวะที่เกาะสิงคโปร์ แล้วพระองค์เห็นว่า สถานที่ที่สถานทูตไทยปัจจุบันเนี่ย สมควรที่จะ มีวัดนะด้านหลังและสถานทูตด้านหน้า พระองค์ก็เลยซื้อที่ตรงนั้นมาเพื่อที่จะสร้างวัดกับสร้างสถานทูตในที่เดียวกัน แต่ในพอปี 2461เนี่ยหลวงพ่อหงเนี่ยท่านได้เดินทางมาเกาะสิงคโปร์ แล้วตอนนั้นไม่มีอัครทูตแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็น กงสุลเขาเรียกว่าเป็นกงสุล ก็ท่านพญาสยามกิจเป็นสุกงสุล พอได้ทราบข่าวว่าพระไทยมาเกาะสิงคโปร์ท่านก็นิมนต์ไปที่สถานทูตปัจจุบันเพื่อที่จะถวายที่ตามพระราช ประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าปิยมหาราช แต่หลวงพ่อหงท่านเป็น พระกรรมฐาน นะออชาดเนี่ยเป็นที่ลุ่มแล้วก็มีงูมียุงเยอะ ท่านเลยไม่ชอบมันไม่เอาท่านก็เลยเดินจาก ออเฉิดมาที่บุเกตเมละมาเห็นภูเขาเล็กๆทีเนี้ย ท่านก็เลยตัดสินใจซื้อที่นี้แล้วก็สร้างวัดมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือ106 ปีแล้ว แล้วก็มีเจ้าวาดเรียงลำดับมาตั้งแต่พ่อหงจนถึงปัจจุบันเนี่ยพระเทพสิทธิวิเทศ เป็นรูปที่9และเจ้าวาดปัจจุบันท่านก็มีอายุถึง95 พรรษา5 ปีครับ
ถูกครับ ขอกราบขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายบรรยากาศงานนะครับที่
ได้เจริญพรนะ
สาธุสาธุสาธุ Thank you so much, the Mr. Lim and the wife.
ติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตังอวิคิตจิตาปริตังปนันตุ สัพเพคาเมจรูเปสิริสิกรตเตจันตริเควิมาเน อีเประเทจะคาเมตรวนาหาเนเคหวัตุมิเก เต อุมาจยันตุเทวาชลธวิสเมยภคันทปนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะ เอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโล
อุบาสกาอุบาสิกาทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกภายในไม่มีตั้นอุปาหลวงปู่พระธรรมเทศสิทธิวิเทศ
ขณะนี้นะครับหลวงพ่อพระปัญญาธรรมวิเทศนะครับ หรือท่านเจ้าคุณเหรียญนะครับ ก็ได้ถวายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อบูชานะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถนะครับ
And หลวงพ่อ
แห่งนี้นะครับ
Singapore from Singapore. Now may I invite หลวงพ่อเจ้าคุณ Singapore and แม่กำ and more to the กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นมงคล
โทษนะ
เพื่อเป็นสิริมงคลในพุทธาภิเษกในคราวครั้งนี้
ท่านโอโทษ โทษนะครับท่าน
ติยา สัพพะ ทุกขา วินาสายา ปาริตังพุทธมังคลัง วิ ปฏิ ปฏิภา ยัง สัพพสัมปติสิทธิ
ก็พิธีก็จบลงเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะครับ
The Thai Dhamma
ขณะ นี้นะครับหลวงพ่อ
to the all the Mahasangha and the main hall.
นะครับ ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับ
Start from the
แล้วก็ได้นะครับประพรมน้ำ
Buddha
พระพุทธมนต์นะครับนี่นะครับกำลังไล่ประพรมน้ำพ
Sangha and then
ระพุทธมนต์นะ
concentration, sitting meditation Sangha hall.
ครับให้แก่ ผู้ที่เข้า
And then after that, before it, we have to transfer is important.
มา ร่วม งานนะครับซึ่งคนสิงคโปร์นะครับ ก็ได้มาร่วมงานในพิธีครั้งนี้นะครับ
ญาติโยมที่
อย่างเยอะมากนะครับเต็มวัดเลยนะครับ
ร่วมก็ขออนุโมทนาในความชื่นชมของโยมทุกคนทุกท่านนะครับ
ตอนนี้นะครับ
ทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวะทังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลัง ปุราณังหวังนาติสัมภวังวิราตติตายติเกภวัสมิเกนาภิชาวิรุณิจันทานิปันติติรายกายัมปฏิโภอิตัมปิสังเกระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสัพพโลกวินิมุตโตสัพพสันตาภวติโตสัพพเวรมติกันโตยะถาติโพจันนิพุตโต ยันโตโพธิยามุเลสกายานันติวัฏโนเอวังตัง ชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราจิตาปาลังเกสิเสปะนาวิโภคะเลอภิเสเกสมานุทานังอาภปะโตปะโมลติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังโก ติตังสุขโนสุโมโหโตจะทิเน
สาธุ ดาพิธีดับเทียนชัยโดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนีก็ได้เป็นที่สิ้นสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ The rate of the water the candle the complete already. Next, may I invite our staff the offer the item or Thayatam to or the Mahasangha here.
The Grand Auspicious
Until 5 o'clock.
Ceremony
5 o'clock.
of the Making Buddha Statue,
And two Kruba come to give by hand.
พระ
The first
เศรษฐีเจริญทรัพย์
ครูบาหลังสี หลวงพ่อตู่เต้า
preside over the ceremony, the grand ceremony by the Most Venerable พระธรรมวชิรมุนี
The second ครูบา ชยาปัทวี 2:30. 2:30 ครูบาชยาปัทวี come to give the Buddha by hand.
Committee member of the Supreme Sangha Council of Thailand, the Sangha Governor of Bangkok,
And then 1:30 ครูบาตู่
and
เต้า
the Most Venerable พระเทพ
This one is give by hand.
สิทธิวิเทศ the Chief Abbot of วัดอนันทเมตยาราม
Tomorrow please come
Thai Buddhist Temple in Singapore, and also the Most Venerable พระปัญญาธรรมวิเทศ
on the time 1:30 start until 5 o'clock. We have two Kruba to pass
the Vice Chief Abbot of วัดอนันทเมตยาราม
blessing and give the Buddha for all of you tomorrow.
Thai Temple. Completely
1:30, and now you can move
finished,
the
and
statue.
there are many monks from Thailand, from the north, the south, the east, and the west of Thailand are invited to
Tomorrow finish is 200 finish already. Three in, three in how many?
perform the grand auspicious ceremony today. And also there are many distinguished guests
Please book now, please book now, huh?
from Singapore and also from Thailand attend the grand auspicious ceremony.
Don't mission. Don't mission, this is good. Transport รถนะที่ให้ครูบากลับที่
So
โรงแรม
I would like to invite distinguished participants
ครูบากลับโรงแรม กลับ โรงแรมนะครูบากลับ
in here in Singapore and also in Thailand to join the grand
โรงแรมแล้วก็ ผู้ดูแลเรื่อง transport รถ
auspicious celebration and wish you a very happy, successful, good health and long life.
โทนี่ หรือใครดูแลก็ standby รถนะครับ
สังแม่กำไลที่สุดของสังต้องสังแม่กำไล สังธรรมชาติงดงามทรงคุณค่ามีเอกลักษณ์เป็นมงคลล้ำค่า ด้วยรักและใส่ใจสนใจสัง Mahasang ติดต่อสังแม่กำไล 062-898-3555 Line ID @mahasang